ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาทำแรนดอมกันนะคะในหัวข้อที่ว่าสิ่งที่เราคิดนะคะสิ่งที่เราหวังไว้นะคะจะประสบความสำเร็จไหมนะคะจะประสบความสำเร็จดีไหมนะคะ ให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่ท้อแท้อยู่ตอนนี้นะคะ อีกไม่กี่วันนะคะดาวราหูก็จะย้ายออกนะคะจากดวงเมืองดวงโลกนะคะดวงเมืองประเทศไทยนะคะแล้วก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะคลี่คลายในวันที่ 17 ตุลาคมนี้นะคะเพื่อนๆที่กำลังท้อแท้อยู่นะคะให้กำลังใจใครที่ตกงานนะคะใครที่หมุนเงินไม่ทันการเงินการงานมีปัญหาโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีเมษนะคะตอนนี้นะคะแย่มากนะคะส่วนราศีอื่นๆก็นะคะลดทอนกันไปนะคะตาม ลัคนาราศีนะคะนะคะเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เพื่อนๆคิดหวังไว้นะคะมันจะประสบความสำเร็จไหมนะคะมัน จะผ่านพ้นไปได้ไหมอุปสรรคช่วงนี้นะคะ ขอให้พลังงานไพ่นี่บอกนะคะเป็นตัวชี้นำนะคะแสงสว่างให้กับเพื่อนๆหน่อยนะคะแล้วก็จะมีนะคะ คำ แนะนำนะคะ จากคาร์ดด้วยนะคะว่าเราควรจะทำยังไงนะคะมาดูก่อนว่านะคะ เราจะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาช่วงนี้ไปได้ไหมนะคะ เพื่อนๆดูไว้เป็นแนวทางนะคะคลิปนี้เป็นคลิป timeless นะคะเพื่อนๆมาเจอคลิปนี้ตอนไหนเป็นพลังงานของตอนนั้นนะคะไม่มีกำหนดระยะเวลานะคะ มันมีอยู่ไม่กี่คนหรอกค่ะในโลกใบนี้นะคะในประเทศไทยมี 60-70 ล้านคนนะคะมีไม่กี่คนนะคะที่จะเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะนะคะ นะคะเพื่อนๆนะคะตอนนี้นะเพื่อนๆรอใจจดใจจ่อจริงๆนะคะตามหัวข้อเลยเปิดขึ้นมาก็เหมือนเพื่อนๆรอความหวังใหม่รอโลกใบใหม่นะคะเนี่ยนะคะไพ่สองไม้กำลังเฝ้ารอนะคะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นมองหาความอุดมสมบูรณ์ให้กับชีวิตนะคะมองหาจุดหมายปลายทางใหม่ให้กับชีวิตอยู่เนาะตอนนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะเป็นคนดีนะคะอันนี้ไพ่ The Hierophant นะคะหรือว่าไพ่พระนะคะเพื่อนๆบางครั้งนะคะเพื่อนก็พยายามทำจิตใจให้สงบสุขเย็นลงนะคะ พึ่งธรรมะนะคะหรือว่าสวดมนต์ไหว้พระบ่อยมากไปทำบุญบ่อยมากนะคะช่วงนี้นะคะเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่นะคะเพื่อนๆจะได้เจอสิ่งดีๆนะคะสิ่งดีๆเมื่อไหร่จะเดินทางเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆสักทีอะไรประมาณนี้นะคะทำบุญเยอะมากนะคะสวดมนต์ไหว้พระเยอะมากนะคะแล้วก็จิตใจเพื่อนๆพยายาม ทำให้สงบสุขตอนนี้นะคะพยายามข่มจิตใจตัวเองให้มันแบบผ่อนคลายนะคะนะคะ เพื่อนๆก็จะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะเร็วๆนี้นะคะอาจจะเดินทางไปทำบุญนะคะเพราะให้มันขยายกันหรือนะคะมีเกณฑ์ เดินทางปุบปับฉับพลันกระทันหันนะคะหรือจะมีคนเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆนะคะเป็นคนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ นะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเลยตอนนี้ประดังประเดเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆนะคะไม่รู้ว่าดีหรือร้ายนะคะเข้ามาหมดเลยตอนนี้นะคะเพื่อนๆจะต้องเลือกให้ดีนะคะ อะไรก็ตามใครก็ตามที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะการเงินการงานนะคะเลือกให้ดีๆนะคะตอนนี้นะคะ เพื่อนๆจะเป็นคนที่มีความเขาเรียกว่า เข้มแข็ง strong มากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพื่อนๆจะสามารถนะคะสงบได้ทุกศึกนะคะ สามารถนะคะ ต่อต้านนะคะสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาได้ หนูมองว่านะคะไพ่มาขยายกันนะคะ เพื่อนๆจะรับรู้ได้เองว่าสิ่งไหนดีไม่ดีเพื่อนๆจะได้นะคะ จัดการสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวของเพื่อนเองและนะคะเป็นไปในทางที่ถูกต้องที่ควรนะคะ นะคะ กาลเวลามาเปลี่ยนแล้วนะคะ The Temperance ออกมานะคะ ดูซินะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับเพื่อนๆเร็วๆนี้นะคะ The Temperance นะคะ เพื่อนๆจะเป็นคนที่มีโชคลาภนะคะ อุดมสมบูรณ์ King of Cup เพื่อนๆค่ะนะคะ จิตใจสุขุม เยือกเย็น แล้วก็เป็นคนที่นะคะ อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ดูตัวเขานะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ King of Cup นะคะ เขา ถ้าเพื่อนๆรู้จักนะคะ ที่สุดของที่สุดของไพ่ถ้วยก็คือ King of Cup แล้วก็ 10 ถ้วยนะคะ นะคะถ้าหมายถึงในเรื่องของความโชคดีอุดมสมบูรณ์นะคะ เพื่อนๆจะเป็น King of Cup นะคะเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ การเงินมาเต็ม ความสุขมาเต็ม ความรักความสุข การเงินเป็น King of Pentacles King of เหรียญ King ราชาแห่งเงินนะคะเพื่อนๆ ว้าวนะคะ ดีมากนะคะ Energy นี้รับไปนะคะ ใครๆที่เข้ามาเห็นนะคะ พลังงานตอนนี้นะตอนนี้นะคะ เพื่อนๆคือคนที่โชคดีที่สุดนะคะ พลังงานบวกบนโลกใบนี้มีจริงนะคะ มีจริงๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเห็นคลิปนี้จงรับเอาไปนะคะ แล้วก็ The Empress จะเป็นคนที่ผู้หญิงที่สวยรวยมาก ผู้ชายที่สวยรวยมาก สมบูรณ์แบบแม่ทุกสถาบัน The Empress ทุกคนดูไพ่ดีออกมาหมดเลย หลังจาก The Temperance การเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้นะคะ หนูมองว่าวันที่ 17 ตุลานี้เพื่อนๆจะกลายเป็น The Empress King of Pentacles แล้วก็ King of Cup นะคะ ว้าว นะคะ พูดไม่ถูกเลยนะคะ ไพ่ใต้สำรับก็ยังเป็น Queen of Cup นะคะ หนูเมื่อกี้คือตื่นเต้นคือแบบเปิดไพ่ออกมาอ่านไม่ถูก อ่านไปต่อไม่ถูกนะคะ คือดีใจมากนะคะเพื่อนๆทุกครั้งที่หนูเปิดไพ่หนูก็จะ อธิษฐานนะคะ ถึงคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วก็ตัวหนูเองนะคะ ฉะนั้นนะคะในการเปิดไพ่ทุกครั้งหนูจะตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ ในการอัดคลิปนะคะ มันจะเป็น energy พลังงานตอนนั้นจริงๆ แล้วก็หนูรู้สึกว่านะคะ ทุกครั้งที่หนูเปิดไพ่ไปในทิศทางไหนเพื่อนๆส่วนมากที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็จะไปในทิศทางที่ดีแบบที่หนู ต้องการตั้งใจหวังไว้นะคะ เพื่อนๆโซ่นะคะ รับเอา energy ดีๆไปนะคะขอดูคำแนะนำหน่อยนะคะ จากไพ่นะคะ ฉบับนี้นะคะคำแนะนำในการใช้ชีวิตนะคะของเพื่อนๆนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพื่อนๆจะสำเร็จแน่นอนนะคะ เพื่อนๆจะได้กลายเป็นคนที่ มีความสุข สุขสมหวังทั้งการเงินการงานความรักนะคะ แล้วก็ expansion นะคะ เพื่อนๆจะเป็นคนที่ ส่งต่อความสุขให้คนอื่นนะคะ ไม่ใช่ตัวเองมีความสุขแล้วเพื่อนๆจะเก็บไว้อย่างเดียว เพื่อนๆจะส่งต่อความสุขนะคะ เหมือนกับหนูตอนนี้นะคะ ถ้าหนูมีความสุขหนูก็ส่งต่อความสุขให้เพื่อนๆแค่ยกตัวอย่างนะคะ แล้วก็นะคะ impatience นะคะ เพื่อนๆจะเป็นคนที่มีความแบบว่า อดทนนะคะ อดทนอดกลั้นได้ดีมากนะคะ แล้วก็นะคะ tricky นะคะ จะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะ เข้ามาบอกเข้ามาเตือนเพื่อนๆนะคะ ให้ได้รับรู้ถึงสถานการณ์ก่อนหน้าแน่นอนเลยนะคะขอดูในเรื่องของความรักบ้างล่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเพื่อนๆจะเจออะไรนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีมากนะคะ จากไพ่ Oracle นะคะ ฉบับสีทองของเรานะคะ มันดีมากนะคะคำแนะนำในเรื่องของความรัก Children นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ เพื่อนบางคนที่อยากจะตั้งท้องก็มีเกณฑ์จะตั้งท้องนะคะ จากไพ่ The Empress นะคะ ที่ออกมาก่อนหน้านั้นนะคะนะคะ แล้วก็ Trust นะคะ เพื่อนๆจะมีความเชื่อความศรัทธามากขึ้นนะคะ และก็นะคะ Romantic Feeling นะคะ เพื่อนๆก็จะมี Moment Romantic Feeling ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน แล้วก็ Wedding นะคะ เพื่อนๆนะคะ บางคนนะคะ เมื่อผ่านพ้นสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น เพื่อนๆอาจจะได้แต่งงานตกลงปรงใจนะคะ ได้พบเจอเนื้อคู่ ได้มี Moment Romantic Feeling นะคะ ถ้าเพื่อนๆเชื่อและศรัทธานะคะ